สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นเม็ดข้าวโพด เนี่ยตอนเด็กๆเราก็ช่วยแม่ปลูกเราก็จะหยอดนี่นะทุกคน อันนี้เขาจะเคลือบยามานะทุกคนนะ มันจะเป็นสีแบบเนี้ย เนี่ย มือเราก็จะเป็นแดงๆหมดเลยนะทุกคน ตอนเด็กๆอ่ะ เนี่ย แต่ตอนเด็กๆเราก็จะเดินหยอดใช่ไหม เนี่ยทุกคน แต่ตอนนี้มีเครื่องนะทุกคนนู้นนะดำอะไรนะทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูนะทุกคน นี่เราพามา เราก็ให้ดูความหลังสมัยเราเด็กๆนะทุกคน แม่เราก็จะปลูกเนี่ยไอ้ข้าวโพดเนี่ย เราก็ต้องไปช่วยปลูกนะทุกคน มาเปิดถุงให้เราหน่อยสิทุกคน <laughs> เราใส่ไม่ได้ <laughs> นี่นะทุกคนนะ ไป เดี๋ยวเราจะพาไปดู ว่าสมัยนี้เขาปลูกกันยังไงนะทุกคน ไป เราไปดูกัน นี่นะทุกคน ไม่รู้ที่บ้านทุกคนเขาเรียกอะไร แต่บ้านเราเราเรียกรถอีแต๊กนะทุกคน เป็นรถไถเดินตามนะทุกคนนะ นี่น้าไทย กลับมาแล้ว นี่นะทุกคน หยอดแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเลย นะทุกคนนะ นี่นะทุกคน วิถีของเกษตรกรที่บ้านเรา มันจะมีเป็นเครื่องหยอดนะทุกคนนะ ติดกับรถอีแต๊กเนี่ย เห็นไหม น้าไทยเขาก็จะมาเติมเม็ดใช่ปะ แล้วก็จะมีที่ใส่ปุ๋ยอ่ะ แล้วก็ทำให้มันตรงๆนะ น้ำปุ๋ยนะทุกคนนะ ตรงนั้นก็เป็นข้าวโพดนี่ก็เป็นเครื่องนะทุกคน เนี่ย มันจะมีใบอันนี้ด้วย โอ้ คลาสสิกนะทุกคน เนี่ย Honda KU60 นี่ทุกคน นะไทยก็จะเอาปุ๋ยไปใส่นะทุกคน <laughs> นี่นะวันนี้ก็ปลูกมาได้ตั้งเยอะแล้วนะทุกคนนะ เนี่ย นี่ก็หยอดเดินไปนู้นนะทุกคนนะ เดี๋ยวถ้าน้าไทยเดินกลับไปแล้วเราก็จะรอดูน้าไทยนะที่เดินกลับไปนะทุกคนนะ เฮ้ยน้าไทยจะแกะถุงแล้ว เราจะพาไปดูน้าไทยแกะถุง นี่ทุกคนเนี่ยมันจะแกะง่ายอย่างนี้อ่ะเนี่ย น้าไทยก็แกะเสร็จพอดี เราน้าไทยก็ว่าร้อนจะแย่อยู่แล้ว น้าไทยอ่ะ <laughs> ได้หน่อยหนึ่งก็ยังดีอ่ะ
เนี่ยไทยปลูกมันหรือยัง
ปลูกมันไทยแล้ว
ขายแล้วบอก ปลูกไปแล้วครั้งหนึ่งรวย แสน
รวยไปแล้ว
รวยแล้วครั้งปลูกครั้งสองแล้วปลูกข้าวโพดปลูกมันอีกแล้ว <laughs>
<laughs> น้าไทยบอกปลูกมันไปแล้วรวยแล้ว
ไถทิ้ง
<laughs>
<laughs> ไถทิ้งไป
อันนี้เรามาลองข้าวโพดกันดูนะทุกคนนะ
ไถทิ้งประมาณ70 ไร่ปลูกมัน ทั้งค่าต้นมันทั้งค่าปลูกค่าไถค่าน้ำมันโอ้
วิถีของเรานะทุกคนนะ
ตกเป็นแสน
เกษตรกรอย่างเรา
ตกเป็นแสน
ไม่กี่แสนเลยเนาะ
ตกเป็นแสนแก
อ่ะแล้วเมื่อกี้มันน้าไทยทิ้งทำไมมันหกเหรอ
ฮะ
เมื่อกี้เม็ดมันร่วงอ่ะ หนูเก็บไปใส่ถุงแล้วอ่ะ <laughs> มันก็เป็นวิถีของเรานะทุกคนนะ มันก็มีได้บ้างเสียบ้างอ่ะทุกคน <laughs> แต่ส่วนใหญ่ก็จะเสียซะเยอะนะทุกคน <laughs> รอบนี้ก็มาปลูกข้าวโพดนะทุกคนนะรอดูกัน ว่าผลมันจะเป็นอย่างไร นู่นทางโน้นก็ปลูกมันอยู่นะทุกคน ฟอร์ด6600ยกร่องอยู่นะทุกคนไกลๆนู่นดำๆนะทุกคน พื้นที่ตรงนี้ก็เยอะหลายร้อยไร่อยู่นะทุกคน เราก็ทำสลับกันไปนะทุกคนเป็นพืชไร่นะ ข้าวโพดนั่งบันมันบ้าง อ้อยบ้างอะไรเงี้ย ตรงนู้นก็เป็นป่ายางทุกคนที่เห็น ไปแล้ว เนี่ยทุกคนปุ๋ยก็จะลงไปเลย เป็นรองพื้นไปนะทุกคน แล้วก็เม็ดหยอด พอเวลาฝนตกลงมา เขาก็จะงอกเขาก็จะกินปุ๋ยเลยนะทุกคนนะ มันเป็นระบบแบบนี้แหละ โอเคนะทุกคนเราไม่ได้ตามน้าไทยไปนะทุกคน เพราะว่าน้าไทยไปไกลนู้นนะทุกคน เราก็รออยู่แถวๆนี้แหละเล่นรอไป นะทุกคนนะ วิถีของเกษตรกร ได้บ้าง ไม่ได้บ้าง <sighs> นี่นะทุกคนปุ๋ย หัววัวคันไถ สอบหนึ่งก็ประมาณเกือบ 2,000 แล้วนะทุกคน <sighs> เห็นแล้วก็เหนื่อยใจ <laughs> แต่ก็ต้องสู้กันต่อไปนะทุกคน โอเค เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวเราขอตัวลากันไปก่อน แต่เพียงเท่านี้นะทุกคน สำหรับคลิปนี้เราก็พามาดูรถอีแต๊กกัน หยอดข้าวโพดนะทุกคนนะ โอเคนะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย